ตบกูหน่อยดิแก๊งมึงไปไหนโตยควายทำไร
พี่ตีมหลังกู
อ้าวโอ้ยแก๊งแตกโตยแก๊งแตกไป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 
ก็มาเต้นเสียโกให้
โอ้ย โอ้ย
กูปืนอีกกูปืนอีกกูปืนอีก
โอ้ยตีแม่งอย่างร้อยเมตรไหวป่ะห้าสิบนะดูตรงห้าสิบนะดูตรงห้าสิบตัวตัวมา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 ห้าสิบห้าสิบห้าสิบลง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 ห้าสิบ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 มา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 ชนนะชนนะชนนะมามาด้านหลังรีบมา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 ชน
ชนเดิมชนเดิมชนเดิมชนเพื่อน
ดึงศพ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 
สมัยสมัย
เป็นเหี้ยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ย ดึงศพนะดึงศพ
ที่หลังบ้านมายิงที่หลังบ้านได้ศพเยอะนะได้ศพเยอะนะได้ศพเยอะ
สมัยสมัยสมัย
ดึงศพดึงศพดึงศพนะดึงศพนะ
บ้านล้มหลังบ้านล้มพี่ช่วยพี่ช่วย
ทำไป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 
กูโค้งอยู่
หลังบ้านอยู่หลังบ้านตัวเอง
เออกูเล่นมึงกูโค้งอยู่
ดึงศพหน่อยดึงหน่อย
ดึงศพไดมอนเฮดดึงศพด้วยดึงศพด้วยไดมอนเฮดดึงศพด้วยดึงศพด้วยไดมอนเฮดไดมอนเฮดดึงศพด้วยดึงศพด้วยนะ ดึงศพดึงศพดึงศพ
ดึงไปดึงไปดึงศพไปดึงศพไป ดึงศพไปดึงศพไปกับมึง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 
ดึงศพมาใกล้หน่อยดึงศพมาใกล้หน่อย
มากาวไฟเพื่อนมากาวไฟหน่อยมากาวไฟหน่อยมากาวไฟหน่อย
เล่นหลังบ้านตัวเองนะบอส
โอ้ยอะไรโอ้ยเฮีย ต้องดึงเพื่อนก่อนน้องดึงเพื่อนก่อนดีกว่า
คุยอะไรอ่ะโดนกูลื้อตลอดพวกมึงมั่นใจคุย
มั่นใจคุยอะไรเฮียคิมมึงอะไรของมึงมึงอะไรของมึงคิม
นางชมนางชมนางชมนางกลับไปยาศพกลับไปยาศพเด็กกลับไปยาศพเด็ก
เอาคิมดิ
และกาไฟและกาไฟจะชมชมชมข้าแล้วดูศพดูศพมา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 
เก่งคนเดียวไม่ทำให้มึงชนะหรอกนะเฮียคิมไอ้ควายไอ้สัตว์
กลับมากลับมาเขาเรียกเขาเรียกเขาเรียก
ขอโทษนะเว้ย
ตายตายตาย
ตายบอสตายมือบอส
ดึงศพไปดึงศพไปดึงศพมา
ต่อเลย
ล้มกูล้มกูล้ม
เฮียวอเต็มเลย
ตันตันเดินขวาได้ป่ะตัน
ซ้ายพี่บอสแก้ซ้ายพี่
สวยตัน
เดินอยู่เดินอยู่เดินอยู่
เออสวยสวย ชิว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 
สามแก้หน่อยแก้หน่อยแก้หน่อย
มันตายแล้วปืนประมูลมันตายแล้ว
เล่นไปเล่นไปมึงเล่นก่อนนะบ้านเล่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 น
ขอบนขอบนไม่ไม่ไม่ชิวแล้วชิวแล้วมันต้องเหยียบมันต้องเหยียบไปค่ะ
เล่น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 น้อง
มึงมึงเก่งเฮียอะไรของมึงวะ มึงเก่ง
อะไรปะช่วยก่อนเดี๋ยวปั๊บเพื่อนตายอยู่อ่ะ
เก่งเฮียอะไรของมึง
กดจีผิดนะเว้ยมันปล้นนะมันปล้นไอ้เหี้ยเดี๋ยวเสียจังหวะอย่าลืมกด
เบงเรื่อยๆเบงเรื่อยๆเลย
วัดนิ่งเปล่าไอ้สัตว์วัดนิ่งเปล่าวัดนิ่งเปล่า
ยิงตี
เฮ้ย
สวยสวย
นิ่งเปล่าไอ้สัตว์วัด
แพมไหมสัตว์แพมดิแพมดิสัตว์แพมดิสัตว์มึงแพมดิมึงแพมดิแพมดิคุยสัตว์แพมดิ
ตัวโง่ไอ้ควาย
คุยสัตว์เก่งเฮียอะไรมึงอะไรของมึงอะไรของมึงไอ้สัตว์อะไรของมึงไอ้เสี่ยวไอ้เฮียกระจอกเด็กเฮีย
ไม่ไม่บอสมันเป็นอย่างนี้เว้ยเหมือนมันเหมือนมันดับสอง
รวมตัวควายเฮียขยะไอ้สัตว์
มึงไปเป็นสีเหลืองก่อนไอ้เหี้ย
เก่งดำนะ
เสี่ยวไอ้เฮีย
ไม่ไม่เราก็มีเกงด
ไม่ก็กูเนี่ยกูโดนซ้ำมาเพื่อนอยู่ใกล้ๆไม่มีใครรู้เลย
ไม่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 ต้องเนียนไม่ไม่ต้องเนียนไปเก่งดำเหมือนมันนะเพราะว่าเผื่อมัน
กระจอกไอ้เหี้ยโตไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกระจอก
เก่งเฮียอะไรของมึงไว้สัตว์เด็กเฮียคุยกระจอกไอ้สัตว์เรื่องอะไรหรอเขาอยู่แล้วอ่ะ เว้ยแอปว่าเก่งแอปว่าเก่งไอ้เหี้ยที่ไหนได้เล่นเล่นขยะเหมือนเดิมไอ้สัตว์ขยะไม่ได้เก่งคุยเลยกูจะบอกให้นะไอ้สัตว์ ทำทรงอยากอยากคุมสีขาวไอ้เด็กเหี้ยปัญญาอ่อนอยู่เลยควายสภาพมึงจะไปคุมใครเขาได้วะไอ้เหี้ยหัวแก๊งยังคุมมึงไม่ได้เลยไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์ ขยะจัดเด็กเหี้ย แอคเหี้ยอะไรมึงฟังนะไอ้เหี้ยคิมโดยเฉพาะมึงเลยนะตัวแอคไอ้เด็กเหี้ยไปไปไป
มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงอะไรมึงติดต่อมาได้เลยควาย
กูบัตเตอร์เก้าวันวันเอ้ยนายวันวัน
ไม่ได้ป่าเพียงเพียง
เต็มตัวนะเต็มตัวนะ
มาซุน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 นะมาซุนนะ
จะพังแล้วตรงกลางมาห้าสิบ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 ตรงกลางห้าสิบมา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 ห้าสิบเร็ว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  กูโดนยิงเกินนะรีบมานะระเบิด
ชนเลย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 ดูศพไปพาดูศพพาดูศพไปชุบเนี้ชุบเนี้ชุบเนี้ชุบหน่อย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 มาตายเยอะมาตายเยอะมาตายเยอะชุบหน่อยชุบเพื่อนชุบเพื่อนเอาเอาชุบเพื่อนชุบเพื่อนหน่อยดูศพเด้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 ดูศพไป
ตัวมันล้มเนี่ยกลางไฟโดนซับกลางไฟโดนซับกลางไฟ
วอยี่สิบเอ็ดนะ
ส่งมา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 เอ็มดีใครส่งมาดิใครส่งมาดิใครส่งมาดิส่งมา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 ดิส่งมาหน่อยดิส่งมาหน่อย
ไหว
ดิส่งมาดิส่งมา
เกิดขึ้น
ดิส่งมาดิส่งมา
ไหวไหวเขา เขาค่อยเล่นค่อยเล่นไหว
ดิส่งมาหน่อย
ปืนลำสองปืนลำสอง
ตันตัน
ไปใช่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 เกี่ยวทำ
ปืนตายหนึ่งเหล็กตัวนึงมา
หลังเข้าหลังเข้า
ไหวไหวไหวเขาค่อยเล่น
เบสามปืน
ตามตามมึงตามมึงตามมึงได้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 เล่นต่อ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 เล่น
แก๊งมึงไปไหนเฮียโตตอบกูหน่อยดิแก๊งมึงไปไหนเฮียโตไอ้ควายหัวแก๊งหัวควายไอ้สัตว์
ส่งมาเอ็มดีคะแนนส่งมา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 
ไอ้อีดาให้กันไว้ไม่ต้อง
ชุบเพื่อนดีชุบเพื่อนดีชุบเพื่อนดีชุบเพื่อน
ยังยังนำอยู่นะคน
เราค่อยเล่นค่อยเล่นใจเย็นใจเย็น
ดึงไปหลังศพหลังบ้านหน่อยหลังบ้านหน่อยกลัวอีวีแล้วเพื่อนกลัวอีวีแล้ว
เฮ้ยดึงศพมาหน่อยดึงศพมาหน่อยขอร้อง
จับศพกูหน่อยจับศพกูหน่อยจับศพไปกูหน่อย
เฮ้ยตรงกลางอะตรงกลางอะตรงกลางรถเราอะมึงอุ้มศพมาจัดหน่อยอุ้มศพมาจัดหน่อยได้ศพเยอะ
ต้องต้องอุ้มนะบอลสิบหกนะต้องอุ้มนะ
อุ้ม
อุ้มศพมาจัดหน่อยอุ้มศพมาจัดหน่อย
ขวาหลังบอสขวาหลัง
อีโก้นะอุ้มก่อนอุ้มก่อนจะชนะแล้วจะชนะแล้ว
มึงมึง
สวยสัตว์กระจอกไอ้ควาย
ล้มซ้าย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
แลมโบแลมโบปืนปืนแลมโบล้ม
เพื่อนเรา
เฮ้ยไอ้จินกันกันบ้างไอ้ชิวชิวชิว
นะครับพี่
ไปไปไปให้หมดไปให้หมดไปให้หมดไป
นี่กำนี่กำ
เดินมาศพเดินมาศพ
ค่อยเล่นค่อยเล่น
แลมโบปืนแลมโบปืนแลมโบซ้าย
กูโดนยิงนะกูโดนยิงกูล้มซ้ำให้
ได้ได้ แลมโบฝั่งซ้ายเฮ้ยปืนฝั่งซ้ายหน้าแลมโบนะ
ปืนแลมโบ
ต้องยิงนะฝั่งซ้ายเอาเดียวเดียวเดียวอูรุดปืนอูรุดปืนอูรุดปืนอูรุด
ปืนอาหารสี่ปืนอาหารสี่
ไม่ต้องไม่ต้องกลับมาหลังบ้าน
มาทำไรมาทำไร มาทำไร
ยิงปืนซ้ายหน่อยพี่ตีมหลังกู
อ้าสวย สวยเพื่อน
ไอ้ไปไปซ้ำมาดิไปซ้ำเอาศพไปหน่อย
อย่างน้อยวันนี้กูก็ไม่ตายง่ายไอ้เหี้ย ไอ้ติม
ไอ้หัวเขียวทะลุหัวเขียวทะลุติมหลังติม
ติมหลังหลังหลัง
ปืน ยู อาร์ สามสาม
โอ้ยกระจอกไอ้สัตว์โดนเพื่อนกูดิเด็กเหี้ยไอ้สัตว์ขยะไอ้ควยฝากบอกเหี้ยโตด้วยนะแก๊งมึงอะขยะจัดไอ้สัตว์เหี้ยแก๊งแตกเหี้ยโตเหี้ยแก๊งแตกเหี้ยโตเหี้ยแก๊งแตกควาย
แก้แล้วแก้แล้ว
โตควยอะไรสัตว์ไอ้เหี้ย
ไปไปไปเติมไปเติมไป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 
ทิ้งทิ้งทิ้งมึงทิ้งมึงทิ้งใครเนี่ยมึงทิ้งเออ
ไปเลยหนองฟาร์มไปเลยใครว่าหนองฟาร์มไปเลยหนองฟาร์มไปเลยหนองฟาร์มไปเลยหนอง
ล้มผมล้ม
ชินจัดไอ้สัตว์ขยะขยะไอ้ควยใส่เกงใส่เกงแดงทำควยอะไรไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์สายตามึงโง่ไอ้ควาย
ถ้าเกิดพวกกูเมมจริงๆพวกมึงจะได้สกอร์
กระจอกไอ้เหี้ย
ไม่ถึงสามหรอก
แค่
มึงถึงสามนะ
เอา เอาอะไรเยอะไอ้สัตว์แค่แค่สีสูสีขาวเดียวกันมึงยังมึงยังแยกแยะไม่ออกเลยเหี้ยแค่นี้ก็วัดได้แล้วว่าสมองมึงมันโง่ไอ้ควายสีขาวเหมือนกันมึงแยกแยะไม่ออกไอ้ควายมึงว่ากูมีลายหรือไม่มีไอ้โง่ไอ้ควายแยกแยะเหี้ยอะไรได้บ้าไอ้เหี้ยขยะกระจอกไอ้ควายสีขาวไม่ใกล้ๆเคียงกันมึงยังแยกแยะไม่ได้เลยไอ้โง่เอาเอาอะไรมาสู้กับวงไฟไว้เหี้ยเอาอะไรกับการตีในวงไฟไว้ไอ้ควายไอ้เหี้ยไม่มีตอนมึงก็สู้ไม่ไหวไอ้ควายมึงจำไว้นะเก่งสุดของมึงยังไม่ได้ครึ่งน้องๆพวกกูเลยโง่ขยะไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยมึงมึงมึงเก่าคุยอะไรวะไอ้เหี้ย รวมตัวเสี่ยวไอ้เด็กเหี้ยไอ้สัตว์เก่งคุยอะไรของมึงไว้เหี้ยไอ้เหี้ยกินนะโดยเฉพาะมึงนะ
เหี้ยได้ปืนเขาสองแต่โดนไม้ธรรมดาตีตาย
มาห้าสิบมาฟังกูมาห้าสิบมาห้าสิบมาห้าสิบ มาห้าสิบเดี๋ยวจะรอรอรอระเบิดระเบิดระเบิด ไปเตรียมตัวนะไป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  ชนเลยชนเลย ถ้าได้ดึงศพนะถ้าได้ดึงศพนะ ถ้าได้ดึงศพนะน้อง ดึงศพแต่ไม่เทดึงศพแต่ไม่ดึงศพ โอ้ยเฮีย
เล่นโซนเราเล่นโซนเราเล่นโซนเราคะแนนต่อมาคะแนนต่อมาคะแนนต่อมาดีเพื่อนก่อนดีเพื่อนก่อน
กูทำไมชอบตีเพื่อนตายวะ
ดีเพื่อนก่อน
แต่ประเทศเสียยาตัดแต่ประเทศเสียยาตัดแต่ประเทศเสียยาตัด แต่ประเทศเสียยาตัดแต่ประเทศสู้มัน เสียงดังคุยอะไร โง่ไอ้ควาย พี่คิมดึงศพดึงศพดึงศพ ดึง
ไม่ยิงได้ปะ
มานะกูลง
ล้มนะกูล้มนะ
โอ้ยโอ้ยเหี้ย
กลับมาเติมกลางกลับมาเติมกลางไหวไหวไหวกลับมาเติมกลาง
ดิ้งศพดิ้งศพดิ้งศพ
ดิ้งศพ
ดูดิดูดิ ดูดิ ปัง ขี่หลังนี่น้องขี่หลังโชว์ไป
มาดิเฮ้ยมึงวิ่งไปช่วยเพื่อนมึงกบดิ
โอ้โหเฮียเพื่อนเราตาย
ไปไปช่วยตรงนั้นหน่อย เล่นตรงเครื่องบินหน่อยเครื่องบินเขาชุบเพียบเลย
เอ็ดิกเอ็ดิกศพปืนศพปืนศพปืนดึงไปดึงไปศพปืนศพปืน รีเพื่อนดีรีเพื่อนดีรีเพื่อนดีขยับย้ายศพหน่อยย้ายศพหน่อยคนละไม้คนละมือ ดึงศพมาหน่อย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  โฟกัสศพหน่อยโฟกัสศพหน่อยโฟกัสศพหน่อย
โอ้ยหลังบ้านเฮ้ยใครลือวะนะสามคนนั้นอะเฮ้ยอย่าตายดิ เออใครวะ
ไม่เหยียบศพดีไม่เหยียบศพดีไม่เหยียบศพดี กลับมาโฟกัสศพกลับมาโฟกัสศพมาโฟกัสศพ
ช่วยช่วยคนละมือได้ป่ะเอาเอาเอาศพมาคนละมือได้ป่ะ
เลยบ้านศพมารวมดิ
โหรอบนอกเราโดนแล้วไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เฮียควายดึงศพไปดึงศพไปดึงศพหน่อยไม่ยอมศพหน่อยไม่ยอมศพหน่อยไม่ยอมศพหน่อยคนละไม้คนละมือโยกศพหน่อยวินไอวินเอาศพก่อนวินไอวินเอาศพก่อน
ศพมา ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมาเพื่อนไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว
เอาฟังฟังฟังเอาศพออก
เอาศพมาเนิน
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไรจบแล้วจบแล้วเพื่อนอย่าด่ากันละกัน
ไอ้เหี้ยตัวขยายควายแก๊งตัวเองยังไม่รอดเลยไอ้เหี้ยเปียกไอ้เหี้ยขยายควายทิ้งแก๊งตัวเองมาอยู่แก๊งเขาไอ้ควายไอ้เหี้ยเปียกตัวสะทุนเลยมึงไอ้เหี้ยขยะไอ้ควายเหี้ยเปียกไอ้เหี้ยตัวสะทุนเลยไอ้ควายไอ้เหี้ยตัวสะทุนเลยไอ้ควายควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มีตัวโง่แบบมึงไอ้ควายเหี้ย
มึงเสียงดังเฮียอะไรวะเฮียโตแก๊งมึงไปไหนวะไอ้ควายเฮีย แก๊งมึงอยู่ไหนวะไอ้ทีมไม่คุย คุย อะไรของมึงไอ้เฮียด่าเรื่องแก๊งกูกูว่ามึงมึงมึงเจียมกะลาหัวมึงนะไอ้เฮีย มาลงขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อะไรทำเหี้ยมึง
ขึ้นมาห้าสิบขึ้นมาขึ้นมาห้าสิบดิเฮ้ยกูบอกอ่ะห้าสิบไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สมาสมาเดสมา
ไม่เอาดิ
ลึงนะเล่นแค่ลงมา
ชิวชิวดึงศพไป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 ตายเยอะมาตายเยอะมาตายเยอะดึงศพไปดึงศพไปดึงศพไป
ห้าบอยยี่
ดึงศพไปดึงศพไปดึงศพไป
บอกตายเยอะรั่วเลย
เป็นลูกควยอะไรสัตว์ลูกควยอะไรมึงไอ้ควายลูกควยอะไรมึงเหี้ยโตไอ้ควาย
ควายอะควายอะ
หลังบ้านตรงกลาง
ควายอะสัตว์เชลเฮียดึงศพไปเชลที่ทำแบบนี้
หลังบ้านตรงกลางแล้วมั้งหลังบ้านตรงกลาง
มาตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลางว่าแข่งว่าแข่งมาตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลางพอมาตรงกลางพอมาตรงกลางพอ
สวย บ้านตรงกลาง
ลูกควยอะไรมึง
มาตรงกลางพอมาตรงกลางมาตรงกลางตาย
โอ้กูตีเพื่อนตายอีกแล้วไอ้เหี้ย
จะจุ่มนะ
ดูศพไปดูศพไปตาย
เอามาดิเอามาดิไอ้เหี้ยโตมึงควยอะไรสัตว์เหี้ยโตมึงควยอะไรสัตว์มึงพูดดิเหี้ยโต
ไปก่อนไปก่อน
เห็นแล้วเห็นแล้วมามาเล่นซ้ายมาเล่นซ้าย
ปืนซ้ายล้ม
อยู่แล้ว
เฮ้ยมึงฟังกูไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้ตรงอูรถแดงอะโยกศพมาขวาไอ้โยกศพมาซ้าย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 
ปืนซ้ายตาย
ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้เอออุ้มศพมา
ดึงศพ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 เฮียมึงเสียงมึงไปไหนวะเฮียไอ้เฮียเอ็มดีมึงไอ้สัตว์มึงเหี้ยเงียบดิไอ้เฮียเอ็มดีมึงอย่างเงียบไอ้สัตว์เวลากูเรียกมึงอย่างเงียบไปเด็กเฮีย
กูจะปืน
ยี่สิบร้อยยี่สิบ
มึงอย่างเงียบดิเฮียโต
ไป
เราใส่
ซ้ำไปกินซ้ำ
ไอเดมคุยเฮีย
เฮ้ยตะคิมตะคิมตะ
ไอ้เฮียคิมมึงเงียบมาคุยอะไรไอ้เฮียคิมไอ้เฮียแก๊งแตกไอ้ควายไอ้เฮียคิมมึงมึงมึงพูดหน่อยไอ้เฮียคิมไอ้ควายไอ้ควายไอ้เฮียคิมไอ้โง่ไอ้เฮียมึงไม่พูดอะไรไอ้สัตว์ กระจอกไอ้เหี้ย เก่งจริงบ้าไอ้สัตว์เก่งจริงบ้าเก่งจริงมึงทำแก๊งโตมาสู้กูต่อได้นะไอ้ควายอาวุธเท่าก็ได้นะถ้าเป็นแก๊งโตไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโตไอ้เหี้ยขยะไอ้ควายแก๊งหัวควายไอ้สัตว์แก๊งหัวควายไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ไม่ด่าเลย
เอาเข้าจริงทำมาหากินดีกว่าไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงไม่พูดเลยเหรอไอ้สัตว์เล่นไม่คอไฟเลยเหรอไอ้สัตว์เล่นไม่คอไฟเลยเหรอไอ้สัตว์คอไฟเลยไอ้สัตว์เป็นเหี้ยไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควายเล่นไม่คอไฟเล่นไม่คอไฟไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ็มดีไอ้เหี้ยเล่นไม่คอไฟไอ้โง่ไอ้เหี้ยขยะไอ้สัตว์ทำไมมึงเล่นไม่คอไฟวะไอ้สัตว์เล่นเหี้ยวะไอ้สัตว์เล่นไม่คอไฟเล่นไม่คอไฟเล่นกันได้ยังไงเล่นไม่คอไฟไอ้ควายเหี้ยขยะไอ้สัตว์ โว้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเชื่อมจิตไอ้สัตว์ ควาย
มันรู้กูเก่งมันเอากูก่อนนะ
หลังบ้านเอาเอาไฟไหนไปหลังบ้านดูดีๆนะดูดีๆนะ
ไม่
ตรงนี้ไม่เหมาะตรงนี้ไม่
ไอ้ชนได้ป่ะขึ้นมาได้ป่ะขึ้นมาเลยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามึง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 ขึ้นมา
ชนเลยชนเลยฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลย
หนีมันหนีมันหนี
มาฆ่าเลยมาฆ่าเลยฆ่าไปไปฆ่าไปฆ่าไปฆ่าไป
ยิงหน่อยยิงหน่อย
สวยเพื่อนดึงไปดึงไปดึงไปเย็นดึงไป
สวย
ดึงศพมาดิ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 
เอาศพกูมาด้วยดิเพื่อน กูตายเพื่อน
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนตรงกลางดิชุบเพื่อนตรงกลางดิชุบเพื่อนตรงกลางดิชุบ
แม่งตายโคตรเยอะแม่งตายโคตรเยอะแม่งตายโคตรเยอะ
กางเกงแดงตอนไหน เอ็มดีตอนไหนเอ็มดี
ดึงไปดึงไปเลยดึงไปเลยกูเลี้ยกูเลี้ยดึงไปเลยดึงไปเลยกูเลี้ย กูเลี้ยกูเลี้ยกูเลี้ยชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิน้ำเดียวเพื่อนดิเพื่อนดิชุบเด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 ชุบเพื่อนไหนลีได้ลีได้ลีลีลีไปอีกลีไปอีก
ดึงให้หน่อยดึงให้หน่อยเดี๋ยวตีให้เดี๋ยวตีให้เดี๋ยวตีให้
ลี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 
โดนซ้ำโดนซ้ำฟรีโดนซ้ำฟรีโดนซ้ำ
ดึงศพมาดิมึงดึงศพออกจากมือ
ดึงศพดึงศพดึงศพ
จากมือมันดิ
สวยตายหมดป่ะตรงนั้นอ่ะ
เขียวปืนหน้าผาดเขียวปืนหน้าผาดเขียว
กูอยู่จุดสูงสุดของพวกมึง
ปืนนี่แดง
มันล้มมันล้มมันล้มอย่าเพิ่งดันขึ้นไป
รอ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 จับศพตายไปไหนเฮีย
กูแก้เอา
ไปช่วยแล้วไปช่วยแล้วเพื่อนไปช่วยแล้ว
กลางไฟมันล้มปืนกลางไฟมันล้ม
ค่อยๆเล่นนะศพเยอะค่อยๆอย่าตายอย่าตายอย่าตายฟังกูค่อยๆเล่น อย่าตายอย่าตายศพมันก็เยอะศพมันก็เยอะค่อยๆเล่นนะฟังกูอย่าประมาทอย่าประมาท
แดงมึงไหว
กลางไฟปืนล้มกลางไฟปืนล้มกลางไฟ
ไม่ได้มันมีพอ
กูจะไปช่วยกูจะไปช่วยกู
อย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาท
ผมล้มอยู่วิชั่นผมนะในในกาไฟรีได้ปะ
กลางไฟไหวอยู่
ค่อยๆค่อยๆมึงเอาง่ายมึงอย่าตายศพเยอะแค่นั้น
มึงแก้ปืนให้ได้
ตาล้มตาล้มแก้ให้ตาหน่อยได้เปล่าคนนึง ไอ้ข้างหลังตาล้ม
ไปช่วยตอด
ค่อยๆนะค่อยๆกลืนนะค่อยๆค่อยๆนะห้ามรีบนะ
ปืนมันหน่อยได้ป่ะไกลๆหลังบ้านหลังบ้าน
เอาศพมาเอาศพมานี่มานี่
เอาศพไปเอาศพไปเอาศพไป
โอเคมันมีคนกำลังไปแป๊บนึง
ไปบอลเลี้ยงโจหน่อยขวา
พีทพีทจอดิ
ปืนอยู่ฟิตปืนอยู่ฟิตปืน
โอเคโอเค
เราเลี้ยงอยู่เราเลี้ยงอยู่ใจเย็น
ยาวเลย
ไป
กลางไฟ
กูกาดให้กูกาดให้กูกาดให้
สวย
ค่อยๆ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 ไหว
กูไหลได้ป่ะกูไหล
กูเลี้ยงได้กลางไฟกูเลี้ยงได้กลางกลางไฟกูเลี้ยงได้
แล้วกูกลับมาแล้วปืนสาม
ไหลได้ไหลได้
ปืนสามก็บอกครบมามามาปืน
ทิ้งเลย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 
ทิ้งศพ
เออ
ขอคนนึงมาจับศพหน่อย
กูเลี้ยงให้กูเลี้ยงกู
จัดอยู่
กูเลี้ยงอยู่กูเลี้ยงอยู่
ชุบ
ไม่พี่จัดจัดศพแบบให้เรียงเรียงกันดีๆเลยพี่ตั้ม
เออรู้แล้วรู้แล้วน้อง
ใจเย็นวีแล้ววีแล้ว
ค่อยๆค่อยๆน้องค่อยๆกระจอกไอ้ควายสัตว์ได้ยินบ้าน้องกูพูดอ่ะไอ้เหี้ย
ก็ได้ใจเย็น หมดแล้วปืนตายหมดแล้ว
ค่อยๆค่อยๆสวยมึงทำอะไรคนเดียวอ่ะมึงทำอะไรคนเดียวเด็กเหี้ยเสียงดังคุยอะไรเด็กเป็ดไอ้ควายหนึ่งหนึ่งคุยอะไรควายเล่นแกงไอ้โง่หนึ่งหนึ่งคุยอะไรเด็กเหี้ยหนึ่งหนึ่งอะไรมึงไว้น้องหนึ่งหนึ่งอะไรหนึ่งหนึ่งอะไรหนึ่งหนึ่งอะไรน้องเฮ้ยหนึ่งหนึ่งอะไร
กูดูอยู่
กูไม่อยากด่าเด็กก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอากูไม่อยากด่าเด็กมึงไว้ก่อนเลย
พี่กะไอ้นี่ตีเพื่อนเฉยเลยเว้ยไอ้หัวแดง
ไม่ต้องไปด่าผมผมผมห้า
ท้าหนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ยมึงปัญญาอ่อนไม่ควายเขาเล่นแก๊งไอ้โง่มึงพูดดิควายกูให้พูดแล้ว อ้าวพูดดิสัตว์ขอพูดพูดได้นะไอ้สัตว์ขอพูดพูดได้นะไอ้สัตว์ ได้ยินเปล่าได้ยินเปล่าไอ้ควาย เก่งคนเดียวไว้ก่อนเลยควายทีมเวิร์กไม่มีเฮียแค่ไอ้แก๊งแก๊งขยะไอ้ควาย
ตายตัวเดียววะพี่ตั้ม
กระจอกไม่ใช่กูไม่ใช่กู
พี่ตั้มพี่ตั้ม
พี่ตั้มก็เฮียกูอยู่หลังบ้าน
ฟรีแล้วตายตัวเดียวเลย
กูอยู่หลังบ้าน
มึงจะอยู่ไหนพี่ตั้ม
ยิงได้นะ
มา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 
ม
รอรอ
สวยสวยถ้าจะรอด
เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะเตรียมตัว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 ไปไป เข้าเลย ไปเลยเข้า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 เลย เอาเลยพี่คิมตีเลยพี่คิมอย่ากลัวอย่ากลัวสวยดึงศพแต่ประเด็นดึงศพด้วยดึงศพด้วย ดึงศพด้วยนะดึงศพด้วยนะดึงศพด้วยนะ ดึงศพด้วยนะดึงศพด้วยนะดึงศพด้วยนะแต่ประเด็นดึงศพด้วย
รับไปหน่อยรับไปหน่อย
ดึงศพด้วย
ไอ้กูไปเล่นกูไปลงหลัง
โอ้ยเหี้ย สวยดึงศพด้วยนะ
ถึงหลังบ้านตายกูถึงหลังบ้านแล้ว
ทำไปเพื่อนสวยดึงศพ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 แต่ประเทศดึงศพแต่ประเทศดึงศพแต่ประเทศดึงศพ
กูปืนอีกกูปืนอีกกูปืนอีก
โอ้ยคุยเอ้ยตีแม่งอย่างร้อยเมตรไอ้เหี้ยเสียงไอ้แหกปากอย่างเดียวก็พออยู่แล้ว
ดึงไปดึงไป
อู้ รีบไปหน่อยเหี้ยเอ้ยไม่เป็นไรเพื่อนอยู่นี่
วิ่ง
Hello my friend เสียเวลาร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ยเนี่ย
ขัดขัดขัดกูขัดกูขัด
เสียเวลาร้อยเปอร์เซ็นต์
กูขัดกู
เสียเวลาร้อยเปอร์เซ็นต์เสียเวลาร้อยเปอร์เซ็นต์สวย สวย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  You can do it bro
วอกูยี่สิบวอมึงเท่าไหร่ไอ้เหี้ยจูดี้วอกูยี่สิบวอมึงเท่าไหร่
ไอ้เหี้ยเออ
ยี่สิบวอมึงเท่าไหร่เปรียบเทียบกันดิฮะมึงดูดิ
เปรียบเทียบความเก่งดีกว่าไอ้ควายเหี้ยมึงไหวเปล่ามึงไหวเปล่าไหวเปล่าไอ้สัตว์ไหวเปล่าไอ้สัตว์อย่างเงี้ยดิไหวอะไหวเปล่าที่ไม่ควายอะไรควายเหี้ยลำพังยังเล่นโง่เลยควาย
โอเคไม่เป็นไร
โง่จัดไอ้สัตว์ไหวเปล่ามึงไหวเปล่า
กูยิงอยู่กูยิงอยู่กูยิง
เฮ้ยชุบชุบบ้างดิบ้าไอ้เหี้ยสามตัวนะ
แบบเนียนไปเอาเนียนไปเอา
ฝากด้วยฝากด้วย
ขอคนนึงเนียนไปเอา
เฮ้ยมึงเอามานี่มึงเอามานี่มึงเอามานี่
ทะลุซ้ายมันทะลุซ้าย
มันจะถึงศพนะ
สวยสวยเพื่อนสวยเพื่อนสวยเพื่อน
ปืนขวาปืนขวาปืนขวา
อย่ามันทะลุนะ ดึงศพดึงศพดึงศพ
ไปลบไปลบไปลบ
ค่อยค่อย
เดี๋ยวพี่เอาให้เดี๋ยวพี่เอาให้ครับเออสวยสวยสวย
ตายหมดแล้วปืนมาตายหมดแล้วใจเย็น
ครับสวยสวยครับ
เอาเพื่อนหน่อยตรงกลางเพื่อนตาย
ชิวแล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
ชิวแล้วพี่หลังบ้านมันแตกหมดแล้ว
ตาย
มึงไม่ต้องแอคมึงไม่ได้ไอ้เหี้ยโตมึงไม่ต้องแอคมึงไม่ต้องแอคมึงแพ้อยู่แล้วโตมึงไม่ต้องแอคโตไม่ต้องแอคโตโตไม่ต้องแอคโต โตตัวกากเลยควายโตไม่ต้องแอคโตไอ้สัตว์มึงไม่ต้องแอคไอ้ควายตัวกากเลยมึงไอ้เหี้ยโตไอ้โง่ไอ้ควายไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยแก๊งมึงอยู่ไหนวะไอ้ควายแก๊งมึงแพ้กูแล้วไอ้โง่สูตรขาวควายอะไรมั่นใจควายอะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยฟอร์มใส่สูตรขาวไอ้เหี้ยเลื้อนๆเนี่ยมึงไม่ต้องใส่หรอกสูตรไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย homeless ไอ้ควายเหี้ยไรบ้านเหี้ยไรสีไรแก๊งไอ้ควายใส่ดำควายอะไรสีขาวไอ้เหี้ยขาวก็ไม่ได้ดำก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยอย่างมึงอะขยะควายถอดเสื้อถอดตูดเถอะเด็กเหี้ยสัตว์ปากดีสัตว์วางตัววางตัวรุ่นใหญ่คุยเล่นอย่างโง่เลยเหี้ยเล่นอย่างกากไอ้สัตว์ขยะไอ้เด็กเหี้ย ทำอะไรพวกกูได้วะไอ้ควายดูดูดูโค้ดมึงยังไม่ชนะเลย
ตาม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  ว่าว่าว่าไงว่าไง
อะไรครับ
ว่าใครเรียกกูตายอะไรอ่ะ
เมื่อกี้นึกว่า
เป็นงานป้ายพี่ตั้ม
โดนห้าหมื่นครับ
ครับผม
กี้หา